ฮัลโหล สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา ChanneL channel มาอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกมที่มีชื่อว่า Home Sweet Home ในเวอร์ชัน demo นะ ที่เพื่อนๆแนะนำมาเรามาลองเล่นเกมนี้กันเลยจ้า
ก็เกมนี้เป็นเกมที่สามารถโหลดได้ ใน Steam เนาะจะเป็นเกมที่สามารถ เสียเงินซื้อเนาะประมาณ300กว่าบาท แต่เรานี้ลองโหลดมาเล่นฟรีก่อนค่ะดูก่อนว่าอีโหลดเล่นฟรีเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้เข้ามาในหน้าเกมก็จะมีให้โหลดแล้วก็ เข้าไปนะจ๊ะโหลดมาแล้วเราก็มาเล่นอันนี้ก็คือหน้าจอของมันเข้ามาเว็บแรกตอนนี้เราจะมาเข้าในเกมแล้วตื่นเต้นจัง นี่เป็นเกม แรกที่เราจะเล่นนะ
Ugh, my head hurts.
ตอนนี้ตื่นสิที่รักตื่นมา
Too much booze last night.
โอ้ย
Ugh, okay.
โอเค
I'm up.
ก็คือเขาบอกว่าเขาปวดหัวมากเขา เมื่อคืนน่ะดื่มมาเยอะหน่อยเจน
Jan, is that you?
คุณอยู่ไหน
Where the hell am I?
What the hell am I ฉันเป็นเฮียเลยนี่เจน
I thought Jane was here, but
เมื่อกี้จะเจอเจนอยู่นี่
never mind. I gotta get home.
เอ้ย เมื่อกี้ยังเห็นเจนอยู่นี่นะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขอฉันจะหาทางกลับบ้านตอนนี้แหละมา ตอนนี้อะไรเนี่ยลูกบิดเหรอเปิดประตูค่ะ Interact
What are all these things?
Crouch คานลงไปสิเอาคานก็คานเอา อะไรนี่ ไอ
Huh. Flashlight.
โอ้ flashlight ไฟฉายไฟฉายดีเยี่ยมเยี่ยมไปเลย มีไฟฉายด้วยแหละ กด F เปิดไฟฉายเปิด ไฟฉายตาบ้าเลยเนี่ยส่องเห็นเลยไหมเนี่ยโอ้ย ไฟฉายส่องเห็นหอยอะไรไหมเนี่ย สองตากบยังไม่เห็นเลย อะไรเนี่ย อ๋อ บ้านแกเนี่ยโสโครกจังเลยเนี่ยไม่ใช่บ้านฉันหรือว่าบ้านฉันเอ๊ะหรือว่าบ้านฉันเนี่ยโสโครกเอ๊ะ F กด F เปิด light flashlight ไฟฉาย ทำไมมันโสโครกอย่างนี้แกโอ้มันน่ากลัวมากเลยอะ ฉันกลัวผีจะออกมาแล้วแหละเธอ โอ๊ย ทำไมไม่เปิดฟืนเปิดไฟเนี่ยทางเดินเนี่ยจะเปิดให้สลัวสลัวทำไม
Where am I?
Where am I ผมอยู่ ไหนเนี่ยแล้วฉันจะออกไปยังไงวันนี้โอ้พระเจ้า
How can I get out of here?
โอ้สร้างเห็นสร้างพร้อมสร้างโตปักใหญ่สองตัวหนังสือก็เก่าๆนะเธอ บ้านอะไรนี่บ้านร้างหรือเปล่าวะ บ้านฉันก็คงไม่รกขนาดนี้หรอกนะเธอรกขนาดนี้แม่ฉันคงด่าตายแล้วห้องนี้เนี่ย เอาเดี๋ยวเสียงอะไรอะ ว้าใครมาสวดมนต์อยู่แถวนี้ หอยหลอนมากใครมาสวดมนต์อยู่แถวนี้ ใช้เวลาไม่ทำวัดเย็นเนี่ยเฮ้ยเป็นดึกแล้ว โอ้เสียงวิทยุ หอยเปิดเพลงอื่นไม่ได้ไงเปิดเพลงฮิป ฮอป
This is more than 10 years ago.
เอาดูซิอ่ะเปิดดูหนังสือพิมพ์ ข่าวนักศึกษาหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยพบว่านักศึกษาหญิงรายนี้เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของบางกอก <laughs> และอะไรนี่ ชีต้องการหนีเดินกับโอ๊ยอ่านไม่ออกอะอะไรเนี่ย แล้วบอกว่าเธอเจ็บท้องเป็นอย่างมาก Abandoned house outside the city บ้านร้าง นอกเหนือเมืองอ๋ออะไรเนี่ยหยิบต่อ เอามีกุญแจด้วยหยิบกุญแจขึ้นมา กุญแจห้อง room key เปิดประตูนี้หรอ เปิดสิพักเอาไม่ออก เอาทำไมมันไม่ออกอ่ะ หอยเอาหยิบกุญแจ โอ้นี่ไงโอ้ เอาเปิดเอากุญแจล่องหนนะฉันเปิดกุญแจ โอ้หลับตา ตอนนี้คือหลับตากลัวผีมากอ๋ออีปาเสียงพระสวดนี้ไปปิดได้ไหมเนี่ยน่ากลัวมากมาทำวัดอะไรตอนดึก
It's chilly in here.
อุ้ย
Creepy.
มันหนาวนะเนี่ยค่อนข้างหนาวนะเนี่ยค่อนข้างหนาวเนี่ยขนลุกมากเลยตูดสั่นขนลุกตูดสั่นแบบลักเฮ้ยไป ผีตกใจหมด เอ้า หอยอะไรอ่ะ
Hey!
เฮ้ ย
Can you hear me?
ห้ากี่น้องได้ยินบ่เฮ้ยอีนาง ไม่รู้ฮะอีนางหรืออีนายอีนายนั่นเฮ้ยอยู่ไซเหรอเฮ้ย แล้วมันจะเดินลงไปทำไมเนี่ยเอาฉันไม่เข้าใจโอ๊ย เอาแล้วมันโดนตรงทำไมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เดินลงไปทำไม อีบ้าแล้วฉันเดินลงไปทำไมเนี่ยโอ๊ยฉัน ตอนนี้หลับตาเล่นนะ หูฟังออกเลยไหมเนี่ยน่ากลัวมาก เฮ้ย เสียงอะไรตกว้าย
มันผีมันจะออกมาตอนไหนเนี่ย
ตลกอ่ะ อีหอยเราจะเดินลงไปทำไม เสียงอะไรอ่ะ เอาใครเปิดประตูเอาเดี๋ยว แล้วทำไมต้องเปิดไฟสีแดงเปิดไฟสีลุงไม่ได้เลยไงเนี่ยแล้วอุ้ย ตกใจถัง
I thought it was something else. It's just a garbage bag.
ตกใจถังขยะ ดอกทิ้งขยะก็ไม่เป็นที่เป็นทางไม่น่าละบ้านถึงสกปรกขนาดนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ยผีจะออกมาไหมเนี่ยโอ้ยหลับตา โอ้ย โอ้ยแล้วก็ไม่เปิด
Wait!
ไฟรอเดียวสิเวท อ้าว แล้วมันต้องไปวิ่งตามทำไมเป็นฉันวิ่งออกจากบ้านนี้แล้วฉันไม่เข้าใจอีบ้านี่เหมือนกันมันไม่กลัวหรือไงนี่ โอ้ย อะไรนี่
Ah, damn. Where did she go?
เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยไปไหนแล้วล่ะอีดอกนั่นน่ะนี่คือแบบแจมเนาะ โอ้ย
What?
โอ้ ย
That's blood.
อะไรเนี่ยเป็นประจำเดือนด้วยอีหนึ่งหอย อะไรเป็นประจำเดือนแล้วมาทาไว้ข้างฝาเลยนะโอ้ยหนึ่งผีเสลอดูสิเมนไหลเป็นทางเนี่ยเป็นเมนไหลเป็นทางไปเลยเนี่ยโอ้ยผีบ้า อยู่ไหนล่ะ โอ้ยโอ้ยจะออกมาตอนไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอา โอ้ย
What's happened here? Where's the exit?
โอ้ยตกใจเสียงอีนี่แหละไม่ตกใจผีนะเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อมันจะเป็นเข้าไปทำไมเนี่ยเอาทางเดินเอา ไฟก็มืดแล้วทำไมไม่ติดไฟครบบ้านอีบ้ามันออกแบบบ้านยังไงเนี่ยออกแบบบ้านหรืออะไรเนี่ย บ้านก็ไม่ติดไฟมันครบ <laughs> ว้าย อะไรเนี่ย
Hey, you.
เฮ้ยเฮ้ย
Can I ask you something?
เฮ้ยเดี๋ยวจะถามเลยก็สิ
Oh my god.
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยออกไปเลย
What the fuck is this?
เอา มันอยู่ไหนนี่เอาอีบ้า ผีจะไหลบ้า น่ากลัวมากเฮ้ยเอามันรีอ่ะเมื่อกี้เอามันออกไปอ่ะไหนไหนลองสิอารีเล่นใหม่เอาทำไมมันกลับมาที่เดิมล่ะ เอาทำไมฉันออกกลับมาที่เดิมล่ะทีเนี้ยเมื่อกี้มันทางเดินที่เราเข้ามานี่เอา โอ้ยดีมันสว่างขึ้นนิดนึง อีห้องนี้หรือเปล่าเอามันทำไมกลับมาที่เดิม หรือเปล่าหรือว่าที่ใหม่หรือว่าที่เดิมมันบอกให้กด continue ฉันก็ กด
What's happened here?
โอ้ย
Where's the exit?
โอ้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยแล้วทางออกมาอยู่ที่ไหนใช่ฉันงงทางออกอยู่ที่ไหนเนี่ยมันวนมาอยู่ อีประตูนี้ก็ไม่เขียนว่าทางออกโอ้ย อีผีเป็นเมนแน่ๆเลยในพันจีตรงไหนนี่เนี่ย อีประตูนี่ก็ไม่รู้จักเขียนว่าทางองค์ทางออกเลยป้ายบอกทางก็ไม่เขียนเอารูตันทางนี้ก็รูตันเอาฉันเดินกลับมาที่เดิมนี่ว่าเอา โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเหยียบลื่นเมนนางนั้นทำไงเนี่ย โอ้ยอีผีเป็นเมนดูสิ โอ้ย เอาทางเดิมนี่ว่าเดี๋ยว ใช่ไหม เอา ห้องเดิมหรือเปล่า เอาห้องอีผีนี่
Hey, you.
เฮ้ยอ้ายอี ผีบ้า
Can I ask you something?
โอ้ย โอ้เอา
Oh my god.
โอ้ my god โอ้ย
What the fuck is this?
มันจะร้องหาไอ้เหี้ยมึงหนึ่งอีผีบ้าเอามันมาทำอะไรเนี่ยอ้าย มันไม่น่ากลัวแล้วอะมันตลกอะอีผีบ้า ผีเป็นยาอ่อน <laughs> เอ้า อ่ะลองซิเอากด continue เอาเวอร์ชัน demo มันเป็นอย่างนี้เหรออ่ะ continue ใหม่อ่ะลองดู เอามันก็อยู่ที่เดิมนี่ เอาแล้วฉันจะกลัวได้ไงถ้าไม่ไปเจอผีเหมือนเดิมเนี่ยเอา มาดูซิดูซิ เออเนาะน่าก็น่าลองซื้อเวอร์ชันเต็มมาเล่นดู นะเอาเจอผีอีกละ
Hey, you. Can I ask you something?
อีผีบ้าเออกูไม่กลัวกูแล้วอ่ะหันมา
Oh my God.
มันจะกรีดหาตีนยังไง What the fuck เอออ้าว เอออ่ะจบแค่เนี้ย แค่นี้ โอ้แต่ว่ามันก็น่ากลัวอยู่นะเพราะมันทำให้เราแบบลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปเกมแบบนี้นะถ้าลองซื้อเวอร์ชันเต็มมาเล่นก็น่าจะเลิศอยู่นะแต่ฉันก็ไม่ซื้อกามมาเล่นหรอกเพราะกลัวผี รอให้ใจกล้าใจป้ำรอซื้อมาเล่นก่อนนะแค่เล่นยังกรี๊ดจะบ้าตายแล้วนะก็ จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวคลิปรีวิวเกม Home Sweet Home ในวันนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบาย